พอดีมาพ่อแอดดี้เพียงก้อยพอดีพี่น้อง มาคุยงานกับสายัน วันที่ยี่สิบเอ็ด โอ้ยี่สิบสอง อ่า ยี่สิบสามบอกยี่สิบสามยี่สิบสามในวันอาทิตย์ไปงานคอนเสิร์ตอยู่ อำเภอ ท่าบ่อจังหวัดหนองคาย บัดที่นี่ มหันไอ้แปว อ่า บ้านมาไปเอาดอกไปกับสายันกับไอ้ เฮงๆกับทิดยักษ์คู่ยักษ์ไปเอาหัวหารให้ปลา เขาเบิ่งเขาหัวหารให้ปลา ไปที่นี่บ้านไปที่ใดคือเห็นเอาผ้าม่านไปปิดไว้สั่นไปที่นี่
พี่ไว้พอ บ่ให้ฝนสาดฝนหยังซื่อหลาย
ปิดไว้เพราะไว้ผลสาซื่อ มัน มันกะ บ่ไปแล้วมันกะมันบ่หยังดอกมันย่าน ย่านงูเหี่ยวเจ้าขอเนี่ยย่านขี้เข็บแมงงอดย่านหลายๆอย่างนั่นล่ะ คือไอ้บอกไว้ไหมหมายถึงมาอยาก เฮ็ดจัก ปูนจักเครื่องนึงไหม โบกขึ้นไปจักจักเครื่องนึงคือว่าบ่บ่จูบ่จูสังกะสีเด้หมายถึงจักเครื่องนึง
เฮ็ด <coughs> เฮ็ดอยู่
อืม
มันเฮ็ดบ่ได้ล่ะ งานก็มีงานก็มีเนาะเอาเองเฮ็ด
ก็เลย
เฮ็ดพอได้อยู่ซื่อ
เฮ็ด หมายถึงว่าแก้สถานการณ์ไปก่อน
ครับเผื่อมีเงินมีคำยามใดล่ะ
สถานการณ์ก่อน อืม คือเห็นเอ่อไอ้แขกแบบแบบบ่หันมาหรอบ่ออกโรงพยาบาลหรอบ่
ออกบ้านนี่ยามแลง
ออกโรงพยาบาลอื
ครับ
ม
ออกมาพักรักษาตัวอยู่บ้าน
อืมเอามาพักรักษาตัวอยู่บ้านอืม
เหมือนกันบ่ไหวเหลือกลับทำไม
เออ
เพราะว่าคนป่วยมันหลายเตียงบ่พอ
เออ อืม เฮ็ดจังสั่นมันก็จะสิวางเลยเนาะ กะ นี่ล่ะคนเฮาลางเที่ยมันยามมัน บ่มีสิซอยกัน <laughs> บ่มีอีหลีเด้
อืม
ไอ้ก็บ่มีพ่อบาทพ่อเบี้ยอีหลีโอ้ยยามถูกมันมาถูกความกันเห็นไหม นี่เขาว่า ผีซ้ำดำพลอยยัง ถูกซ้ำประดังเข้ามาอีกนะ สรุปแล้วตามที่พี่น้องเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาก็น่าจะปูนหมดอายุนั่นล่ะ หรือว่าบ่ได้ใส่เหล็กที่แรกไหมบ่ได้ใส่เหล็กใส่หยังมันสิสุด
ก็ย้อนผู้เฒ่าเนาะแม่นบ่
อ่า
เฮามาอยู่เฮาเป็นเขยเพิ่นมื้อ
อืม
จั่งใดล่ะ
อืม
อยากเฮ็ดอยู่
เออ
เรามีเงินคือว่าล่ะ
อืม
มันขาดอยู่หม้องเดียวล่ะ
กะอยู่ไปก่อน หามัน หาหยิบหายืมได้กะหยิบยืมมาเฮ็ดก่อนเนาะจักสิวางได้
ครับ
อืม
ปัญหาบ่กล้าไปยืมเขาแล้ว เฮาก็พอส่ำนี้เนาะไอ้ไปยืมกับเจ้าจั่งใด
ยืมมันก็ยืมบ่ได้แล้วมันบ่มีแนวค้ำซุมื้อนี้ อันยืมปั๊บขนาดหมู่พวกกัน อ้ายซ้ายกันน้องนุ่งกันก็ยังต้องมีแนวค้ำเด้
แม่น มันคือสมัยตะกี้
คันข่อยยืมเจ้าเจ้านั่นไม่ข่อยเอารถไม่ข่อยไปก่อนนาฬิกาไม่ข่อยไปก่อนเอาทองไม่ข่อยก่อนยังไปเนาะ
อืม
อันนี้ทองบ่ได้ไปค้ำแล้วไปขายกันแล้ว <laughs> เออ
แม่น
เอาก็ สู้ต่อไปละ เฮ็ดจังไดเนาะ
เนี่ย มัน <coughs> ก็สิได้สู้ตัวอยู่นี่ก็
อืมอืม
แม่นบ่ล่ะ
อืม มัน นั่นเด้เนาะ
ครับ
มัน บ่ท่านมีเงินไหม ครับพี่น้องถามเขาข้าวน้องคนซื้อดอก เพราะว่าผมผ่านไปเห็นเอาผ้าม่านไปปิดกันไว้แต่ว่าใจแท้นี่อยากเฮ็ดปูนนั่นละ
วันนี้มา
อยากเอาปูน ขึ้นมาจาก จากบ่บ่สูงทอบ่สูงจูสังกะสีทอเก่ากับบ่หยังแค่ว่าให้มันได้จะเครื่องนึงเนาะแล้วเฮาก็จัง เอาหยังไปตีพวกไม้ยูคาไม้หยังไปตีแล้วคือบ่าวม่านปิดก็ยังบ่บ่บ่อันตรายเนาะ ตอนนี้มันอันตรายหนาฝนน้ำถึงหมองหันก็เป็นป่านะ มันเป็นป่าจากงูเหี่ยวเกี่ยวขอจาก
แต่ย้ำใดเมื่อกี้ ปลายขามันลงทับข้ออีกกับงูละ
ถ้าคุณก็แห้งเลยไอ้เบิ่งเห็นบ่ มันแห้งหมดแล้ว
ดีที่ว่าดินไม่สุด
อืมอืม
ก็ดีขึ้นขึ้นนี่เรียบร้อย
เออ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  เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวสิ ไป เบิ่งจังน้อยครับสิให้พี่น้องเบิ่งจังน้อย จัง ว่ามันมีโอกาสทั้งอีกแน่นอนทั้งพี่
คือคือคนนี้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ละแปดสิบแปดสิบเก้าสิบแล้วก่อน
อืม เออ อืม
ฟัง บ้านผม
เออ
คือมันดินดิน
เอา
ดินมองข้ามนั้นน่ะ
อืม
มันเป็นพ้นปลวกที่คือ
ไอ้สิบอกอย่างหนึ่งคนเฮาเนี่ยเวลา ขึ้นมันขึ้นสุดเด้ยามลงกับลงสุดคือกัน แต่ว่าถ้าลงสุดแล้วบางที มันก็อาจจะขึ้นสุดก็ได้
สาธุ
เออเออไอ้ขออวยพรให้ ให้มันผ่านวิกฤตนี้ไปให้มันได้ บางทีมันลงสุดแล้วไหมมันก็ต้องขึ้นตัวคนเฮา
ครับสุดครับ
อืม อืมอืม เอาเดี๋ยวพี่น้องสิไปเบิ้งจังน้อยครับ พี่น้องครับเดี๋ยวสินั่งรถมอเตอร์ไซค์นำแอดดี้ไปเบิ้งจังน้อยครับหมองเพิ่นเฮ็ดผ้าม่านไว้ มันก็จำเป็นจักสิว่าจังได ห่วยหาเมื่อยกูอยากหัวสักเว้ย อย่าเลี้ยวหนากลับขึ้นมาเด้อ กูหงายแล้ว <laughs> โอ้ย มันเป็นสีตัวนี้ นี่ทางหนึ่งแบบที่นี่พี่น้อง
ไปขึ้นมาแล้ว
แตกหมดแล้ว นี่แล้วนี่เรามองอันตรายคักอีกมองหนึงนี่ โอ้ย ช่วงนี้ มึงจะ เอาลูกมานอนไก่เด้อ
ไม่ฟังแล้วงานแล้ว
ไปนอนฟังพุ่นหรือนอนฟังพุ่น
งานงานแล้ว
อืมอืม ครับพี่น้องคิดว่าเสียไปสักนี้นะครับไทยนี่พี่น้องมือซื้อใจนี่คือขันมันมีเงินกะ อยากให้โบกปูนขึ้นไปจะเครื่องนึงแล้วก็ต่อไปด้วยผ้าม่านผ้าหยังอีกก็บ่เป็นหยังเห็นว่าอันนี้แล้วนี่
จ้า
เออ มันเสียวมันเสียวงูเหี่ยวเจ้าคอน่ะ ระวังเอาอย่าให้ลูกนอนใกล้ ทับมึงประปานไหนเด้อทับลูกนี่ที่ <laughs> เพราะหยังวะที่ ทับมึงมันตายก็ว่าเป็นหยังดอกมันก็หนาว่าตั้งเก่า <laughs>
เอาใช่สบิละ
ว่ากัน ไปละไปส่งไอ้ไปที่นี่
ไปเลย